ถ้าอุ้มรถครั้งนี้ได้กินขี้อีกล่ะ
ไม่กินครั้งนี้ไม่ใช่อึ้มแน่นอน
ครั้งที่แล้วมีเขาพูดแบบนี้แหละ
ครั้งนี้ไม่ใช่มีแน่แน่นอน
โอ้
อุ้ย ดาลอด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 ดาว่าดาลอด ดาลอดดาลอดดาลอด ดาลอดดาลอด
มีรู้แล้วมีเอาเส้นไหน
ดาลอดดาลอดดาลอด
จะได้เอาเส้นนี้สิ
อ้าย มีรู้แล้วมีเอาเส้นไหน อ้ายอ้ายอ้าย เสร็จแล้วโบได้กินขี้
ดาเนี่ยแหละ
โอ้ยโบรอ
เอาบทเล็งเส้นนะ
ได้ได้กินขี้แน่ no no
<laughs> ตามี
โอ้น่ากลัวนะเนี่ย
น่ากลัวมากอันนี้ก็เอาออกไง นี่เรา โอ้ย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 เส้นนี้ไม่รอด
ดาว่าเส้นนี้ไม่รอด ดาว่า
โอ้ยโอ้ย
มีหนึ่งเส้นที่ดาว่ามันรอด โอ้
โบตาย
ตา มันไม่
กินขี้กินขี้กินขี้
ตานี้เดือดมากเลยอ่ะ
กินขี้กินขี้กินขี้
กินหมดแล้ว
ตานี้โอ๊ยตานี้ตื่นเต้น